สนับสนุนโดย ซุปเปอร์กาแฟอยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี
พร้อม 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 หมวกหน่อยนะครับเอาหมวกหน่อย เอามาพวกเรามา
มาแต่งได้มาแต่งได้
เอาแต่งไอ้น้องเข้าไป
ฮะ
เดี๋ยวให้หายหอบก่อนเจอไปสิบยก
ใส่ได้น้องใส่
ครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
เดี๋ยวให้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
เอามา
ความปลอดภัย
แต่งให้
แยกขา
ได้ขาครับ
เออ
คนละตุ๊บคนละตุ๊บ แต่ง เองได้
นั่นเลยครับ
รัดรัดให้แน่นนะ
เขาเรียกว่าหัวขอปากนกแก้วลักษณะนี้
แก้วอ่ะ
ต้องตึงหน่อย
หย่อนไปข้าง ดึงดึงเข้าเอาล็อกดึงล็อกเข้ามา
เอียงเอียง
เอียงเอียง
เอียง
ดีไหมถึงไหม
เหนือ
ใส่มันถึงนะจับเข้าที่เข้าทางนะ
เนี่ย เข้ามาเนี่ยเนี่ย
เอาวิ่งเร็วครับวิ่งเร็วครับ
นี่ไปดู
นี่ปากนกแก้ว
ครับ
ต้องกดไหมถึงจะอยู่ไหม
ครับ
งานปลอดภัยไม่หลุดไปแบบนี้
โอ้ยครับ
ครับ เดี๋ยวสวมศีรษะสวมหมวกป้องกันศีรษะด้วย
คนหลังไปฝึกเป็นสุดท้ายตัวมันใหญ่ มันขยายออก
เสียวไหมครับพี่
เคลียร์
เสียงล่อไว้
พอได้ค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ผมกลัวความสูงเป็นไรไหมครับ
กลัวความสูงเหรอคะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ปลอดภัย
จะทานอะไรไหมคะ
อะไรนะ
จะทานอะไรไหมคะ สั่งเสียไว้ก่อน
ข้าวต้มแล้วกันครับ
เดี๋ยวทาง
แต่ว่าถ้าเอาคืนแรกเป็นข้าวผัดนะฮะฮะ
เอาข้าวต้มกับข้าวผัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็นิมนต์พาเก้าวัดด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยว
เก้าวัดแต่ คนละองค์
จัดเต็ม
จัดเต็มเลยค่ะ
ใครก่อนนะครับ
ไปเลยเราเลย
โอ้ยจะดีเหรอครับ
ดีดิดีดิมั่นใจมั่นใจ
คำสั่ง คำสั่งครับ ยี่สิบ
อ่าเอาเอาเอามือเราที่ตาไม่หน่อย
ครับ
ลุกนั่งนะ
อะไรนะครับ
ห้าครั้งห้าครั้ง
นี่โดนข้อหาอะไรครับ
นี่อย่างนี้อย่างนี้กดจำหนึ่ง
นี่โดนข้อหาอะไรครับ
เออข้อหาที่ ขัดคำสั่งขัดคำสั่ง
โอ้โห
ห้าครั้ง
ห้าครั้งครับ
ปฏิบัติ
ฮะห้าครั้งปฏิบัติ
เริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เกินครับ
เกินเกิน อีกสามครั้ง
เอ้า
สามครั้งสามครั้งทำเกิน
ทำเกิน
สามครั้ง
สามครั้ง
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ สามสองสาม
อ่ามือลงมือลงไปขึ้นเลยเชิญเลยโชคดี
ครับ ครับ
ไปเลยเอียไปเลยเอียไปเลยเอียไปเลยไป ลูกผู้ชาย
เอีย
เออ
เอีย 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 เอีย
เดี๋ยวขึ้นไม่พ้นขั้นสาม
หมดตั้งแต่ขั้นสองแล้ว
แน่นอนครับพี่ เดี๋ยวเสียงมันจะเบาลงครับ
เอีย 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 ครับ
มานี่มานี่เลย
โอ้
เป็นไง
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวครับเป็นผมตั้งตัวเลยเหรอ ผมกลัวความสูงเนี่ยแล้วต้องทำไงครับผมลืมหมดแล้ว
อ้าว พี่ฝึกมาโอ้โหอย่างดีละเดี๋ยวจะบอกให้ แล้วสายลมเสร็จก่อนดูเนี่ยดูเขาดูภูเขาเนี่ย
เออชีวิตผมเอาไว้ลวดแค่นี้ครับ
นั่นแหละครับนี่เลยครับตัวนี้เลยครับ
ลวดเส้นนี้รับได้ร้อยตันอะ
พร้อมยังข้างล่างพร้อมยัง
โอ้ยเดี๋ยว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 
จับหงายมือจับหงายมือครับเออเจ๊จับหงายมือเดินมาอีก
ไม่เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปไปข้างหน้า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
อ่าทำใจ รับรองปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันจะวูบไหมฮะ
ไม่วูบเพราะแรงดึงได้สองหมื่นห้าพันปอนด์นะ นะมายืนประตูนี่มายืนนะครับ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาขวามานะขาขวามายืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะแป๊บนึงครับ
ขาขวาไปยืนขาขวายืนเนี่ยขาซ้ายอยู่ข้างเนี่ย
เซฟไปฝั่งนี้หนึ่ง
ฮะ
มาเดินมา
มือมือข้างนี้กำไว้ครับกำไว้สองข้างครับ
กำแน่นๆนะ
โอ้ยเดี๋ยวดิพี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
ขาขวาขาขวาอีกขาขวาได้อีก
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
หายใจแรง
โอ้ยพี่โดดบ่อยแล้วไง แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ
จับเชือกจับเชือกจับหงายมือสองข้าง
โอ้ยเดี๋ยวฮะเดี๋ยวครับ
หลับตาครับ
เอา
โอ้ยโอ้ย
หลับตาครับ มองสูงไว้มองสูงไว้
นู่นมองภูเขาหน่อย
มองภูเขาไว้
จับเชือกไว้สองเส้นเลย
เดี๋ยวขอขอขอพักหน่อยฮะเอ้ยตั้มมาก่อนไหมมาก่อนไหมสนใจมาก่อนไหม ให้เพื่อนผมก่อนได้ไหมครับ
ใส่ไปแล้วเนี่ย
ไต่ลงลงก่อนเลยครับไต่ไปเลยครับ มือมือเขาเขาเขากำไว้ครับ
เอามาขึ้นมายืน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ยังไม่ลงครับค่อยๆก้าวไปข้างหน้าครับ
อ่าโอเคเอาพร้อมยัง
ค่อยๆก้าวเข้าไปครับยังไม่ลงยังไม่ลงครับก้าว
ยังครับยังครับ
ลองรายงานตัวสิผม
กระบอม
ไอ
ลุดอินทสุรัตน์ แค่นี้แหละครับ
พร้อมที่จะโดดหอ
ยังไม่พร้อมครับ
อ้าว โอ้ยพร้อมที่จะโดดหอสามหอสูงสามสี่ฟุตแล้วครับ
ยังไม่พร้อมที่จะโดดหอสามสิบสี่ฟุตครับ
เอาเราวะ
ขอเวลาเตรียมใจแป๊บนึงครับ ทีมเลยทีมเลยทีมเลย
ดูมาดูมาเดินมาอีกเดินอีกนิดนึง เดินมาอีกนิดนึงครับเดินอีกนิดนึง
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวครับ
จับเชือกจับเชือกไว้
สู้
จับเชือก
เพื่อนเรารู้ว่านายทำได้
จับสองข้างครับแล้วเดินเดินค่อยๆเดินเข้าไปครับ
สองข้างเลย จับแน่นๆกำแน่นๆกำแน่นๆสองข้างเลย
โอ้ยพี่มัน
ลองกำ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ ผมขอไหว้แล้วครับไหว้แล้วครับ ขอแบบโอ้โห
เดี๋ยวแล้วข้างหลังขึ้นมาแซงอีกแล้ว
เอาครับ
เอา
ก้มอย่างนี้นะฮะ
โดดสิยืนลุกขึ้นลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
โอ้ยอยากนั่งไม่ได้ครับ
เอาไปอีกเอาไปอีก จับเชือกนี้จับเชือก
เชือกสองข้างครับ
จับเชือกสองข้าง
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
จับเชือก
เราจับแล้วก็โดดลงไปเลยได้ครับ
ได้จับสองข้างเลย
สองข้างครับสองข้างครับ
เดี๋ยวเชือกจะตีหู
จริงไหมครับ
ไป
โอ้ย โอ้ย โอ้ยลูกพ่อโอ้ย โอ้ย โอ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้
เดินขึ้นมาอีกครับ
มือเกาะบันไดครับ
มือกรอบบันไดครับ
ฮะ
เดินขึ้นมาอีกครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ โอ้โห เออดีนะเราทำไมเราไม่ไม่มีใครบอกเราว่าลากเสียงได้พี่เราจะได้ลากเสียงบ้าง
ได้
เป็นไงบ้าง
ไม่ต้องรอครับวิ่งเลยเนี่ยครับไปเลยครับ
โอ้โห
ให้เหมือนคนเมื่อกี้นะ
ครับผม
โดดปึ๊ดไปเลยไม่มีปัญหาหรอก
ฮะ
รายงานตัวสิงดัง
มือแบกครับมือครับ
กำกำสองข้างนะครับประมาณหัวครับ โอเค พร้อมยัง
ครับ ต้องเตะนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
นี่แหละเอาขาซ้ายออกไปก็ได้อ่า เอารายงาน
ผมเกียงชัยวิสิตสะอาด ตั้มเดอะไวท์ครับ
พร้อมที่จะโดดหอสูงสามสิบสี่ฟุตแล้วครับ
ผมยืนโดดหอสามสิบสี่ฟุตแล้วครับ
พร้อม
พร้อม
โดด
อ้า
โอ้ยโอ้ยแล้ว
ชะล่าใจเลยสิ
มีนู่นอยากโดดครับอยู่ข้างบน
ดารารูปรอช่วยช่วยพี่เขาหน่อยดารารูปรอแล้ว
ครับ
พี่เขาวิ่งเชือกหน่อยเร็ว ครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
ครับ
พอแล้วมั้ง ถึงยัง
ขอโทษครับ
ขอบคุณค่ะ
พัดมานี่พัดมาสิพัดมา มีแรงแค่นี้เหรอ ก็มีแค่นี้อะดิ
เดี๋ยวโดนสองยกเถียงเถียง
เออ
ไปอีกวิ่งไปอีกวิ่งไป
ไปไปไป
ยังยังไปอีก อีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้ ไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้ บอกเลยว่า สนุกมากโอ้สุดยอดสุดยอด ชอบมากตอนโดดหอ อย่างเดียวที่ไม่ไหวคือตอนพาเชือกกลับมาโอ้ยหนักเหลือเกิน เออ อุ้ยผมช่วยครับผมช่วย ผมช่วยครับผมช่วย
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
โอ้ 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 กลับไปใส่หมวกฟางเหมือนเดิมดีกว่าครับ โอ้ยมันมาก
ผมว่าชีวิตนี้คุณได้เกิดเป็นทหาร บางคนอาจจะเป็นแค่ครั้งหนึ่งในชีวิต หรือบางคนอาจจะเป็นไปตลอดทั้งชีวิต ผมว่ามันคือช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากแล้ว คุณจะได้รับอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่คุณไม่ได้รับจากที่อื่น คุณได้ความมีระเบียบวินัย ความอดทน และที่แน่ๆ คุณได้ฝึกฝนร่างกาย ความกล้าและความสามารถ เรียกได้ว่าถ้าเป็นชายก็ถือว่าเป็นชายชาติทหาร ขอบคุณซุปเปอร์กาแฟ อยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
นักโดดเนี่ยเวลาเขาขึ้นเครื่องเขาเรียกขึ้นอากาศยานเนี่ยแล้วเวลาจะโดดเนี่ยมันจะต้อง ยืนแล้วเขามองลงมาเนี่ยเขาจะเห็นว่าเขาลักษณะเหมือนช้างหมอบเป็นช้างสามเสียนหมอบ เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเขาลูกนั้นว่าเขาเอราวัณ พวกนี้เขาจะเขาจะดำผุดดำว่ายอ่ะดำผุดดำว่ายดำผุดดำว่ายจนกว่า จนกว่าเขาจะมีความรู้สึกว่า ชุดมันไม่ใช่อุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่